พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ กล้าดียังไงมาด่าเมียฉันไอ้สวะ กล้าด่าหมามีฉันหรอฉันจะส่งหุ่นยนต์สังหารไปแก้แค้นและกำจัดเธอซะ หมามี นี่เธอเป็นผู้หญิงแต่งงานมีลูกแล้ว ยังมีหน้ามาสมัครเป็นนางแบบอีกเหรอ ประสาททั้งครอบครัว ถ้าจะจับตัวการใหญ่ว่าใครอยู่เบื้องหลังเซนเยฉันจะเผยหน้าตรงๆตอนนี้ไม่ได้ ต้องใช้วิธีที่แยบยลและฉลาดกว่าเพื่อชนะเธอ คุณชาย ขอโทษนะฉันมีเรื่องด่วนที่ต้องจัดการแล้วเรื่องการฮันนีมูนออกไปก่อนเถอะค่ะ เพราะให้ฉันหาเงินได้มากพอฉันจะพาคุณน่ะไปฮันนีมูนที่ฮาวายนะคะที่รัก เธอกำลังให้สัญญาในสิ่งที่รู้ว่าทำไม่ได้ใช่ไหม พรุ่งนี้ฉันก็มีงานที่ต้องทำเหมือนกันงั้นเราก็ต่างคนต่างยุ่งกับงานของตัวเองไปเถอะ อืมคุณโกรธเหรอคะ มีเหตุผลอะไรที่ฉันต้องโกรธด้วยทำตัวดีๆหน่อย ทำไมคุณพูดเสียงดังจังนะ เฮ้ยทำไมเธอชอบมาเกาะมากอดฉันจัง คุณต้องกำลังโกรธฉันแน่ ฉันบอกว่าไม่ได้โกรธไง ยุ่งทุกคนต่างก็ยุ่ง สตูดิโอออกแบบแฟชั่นมิลฟ ทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหม วางใจเถอะค่ะเราจะมีโชว์เด็ดๆของวงการแฟชั่นในอีกหนึ่งสัปดาห์แน่นอน ดีมาก หลังจากที่ทุกอย่างเสร็จสิ้นคุณก็จะได้เป็นผอ.ของ บี แอล เอ็น และได้เป็นผู้หญิงของผมด้วย อืม พี่เซียนเยเอกสารที่คุณต้องการค่ะอืมส่งมาให้ฉัน อีกไม่นานฉันจะได้เป็นบอสของที่นี่ คุณจูเซียนคะ สืออัวซวงไม่ได้มาตามที่นัดหมายค่ะ อืม ฉันชอบมาก เซียนเย เธอดูนี่สิ ฉันไม่เคยรู้สึกพอใจกับชุดหลักนี้ แต่หลังจากที่อูซวงได้ให้คำแนะนำเพื่อปรับแต่ง มันก็ดูดีขึ้นมาทันทีเลยว่าไหม แน่นอนค่ะ สายตาของคุณแหลมคมที่สุดในวงการ จูเชียนให้โอกาสซืออูซวงสวมชุดหลักในงานหรอ เธอไปสนิทสนมกับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน สวัสดีจ้า เซียนเย เมื่อคืนหลังที่เราคุยกัน เธอหลับสบายดีไหม เออ นี่เธอ อืม เธอสองคนน่ะ คุ้นเคยกันแล้วเหรอ พวกเธอคุยเรื่องอะไรกันล่ะ อืม ก็ พี่เซียนเยบอกว่า ฉันเคยเป็นนางแบบพาร์ทไทม์ให้กับนิตยสารระดับล่าง และยังคิดอยากจะเป็นนางแบบให้กับแบรนด์แฟชั่นอันดับหนึ่งของประเทศอย่าง บี แอล เอ็น ฉันคงเพ้อฝันไป เว้นแต่ว่า อ๋อ เซียนเย ทำไมเธอถึงอยู่ไม่สุขขนาดนี้ ฉันขอโทษค่ะ พี่จุยเชียน พี่จุยเชียน ฉันจะเก็บขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ สำหรับแผนสุดท้ายเราจะเก็บตัวตนจอมปลอมของเธอต่อหน้าจุยเซียนไว้ พี่เซนเยบอกว่าฉันควรจะทำงานของตัวเองให้มากๆ คว้าโอกาสต่างๆ แล้วทำตามที่พี่จุยเชียนพูดไว้นะ ด้วยวิธีการเหล่านี้ในอนาคตของฉันจะสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในวงการนางแบบได้อย่างแน่นอน ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่ค่ะ เธอไม่ปลดปลงฉัน หรือว่าเธอต้องการบางสิ่งบางอย่างที่เป็นประโยชน์จากฉัน พี่เซนเย เมื่อคืนสามีและลูกชายของฉัน ชื่นชมคุณจากใจเลยนะ อย่าเขินเลย คุณ สม ควร นะ <laughs> ว้าว นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะนั่น สามีของเธอเป็นคนดี แถมลูกของเธอก็โคตรจะน่ารักเลย ว้าว อู้ซวง แต่งงานมีลูกแล้วเหรอ ไม่น่าร่าคุณถึงปลดปล่อยเสน่ห์ที่แตกต่างออกมา การมีรูปร่างที่ยอดเยี่ยม หลังจากที่คลอดลูกเช่นนี้ ยายปีศาจน้อย เพียบรักเธอมากกว่าเดิมอีก <laughs> อันนี้เอาไป เราเอาไปให้สามีและลูกของเธอได้มาดูการแสดงนี้ ขอบคุณนะคะ พี่ ในตอนที่หลินตู้เห็นฉันในชุดเปิดเผยแบบนี้และทำการแสดง เขาจะต้องมีอาการหึงแน่ ให้บัตรเชิญแก่นางแบบที่สตูดิโอน่าจะดีกว่า ทำไมยายนี่ถึงได้รับการปฏิบัติที่ดีแบบนี้กันนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันได้นั่งตำแหน่งผอ.ของ บี แอล เอ็น แกจะเป็นคนแรกที่จัดการเลย ยิ่งไปกว่านั้นจู่ๆนางแบบธรรมดาอย่างแกไต่พุ่งสูงอย่างรวดเร็วไม่มีใครเชื่อหรอกว่าไม่มีใครอ่ะหนุนแกอยู่นะ ฉันก็ต้องหาเรื่องสกปรกของแกให้เจอแกจะได้ปิดปากให้สนิท ที่คาเฟ่ ขอแสดงความยินดีกับเฉินที่ผ่านการคัดเลือกรายการ Idol Production ได้อย่างรุ่งเรืองด้วยดีใช่โย เธอยอดเยี่ยมมากจริงๆฉันภูมิใจในตัวเธอมากการผ่านการคัดเลือกก็เป็นแค่เรื่องปกติทั่วไปไม่งั้นฉันจะพูดถึงความฝันของฉันได้ยังไง แต่เดือนหน้านายก็ต้องปรากฏตัวในรายการทีวีแล้วนะวงการบันเทิงเนี่ยมันโหดร้ายฉะนั้นฉันกำลังจะคิดว่าจะหานายหน้าระดับท็อปให้กับนาย ลิลลี่และฉันได้ทำการพิจารณาบางส่วนเรียบร้อยแล้ว และสุดท้ายเราก็เล็งเป้าหมายไปที่เจียงปิงปิง เจียงปิงปิงหรอเธอคือนายหน้าระดับท็อปของบริษัทม้ารายบันเทิงเลยนะนั่นอีกอย่างด้วยเหตุผลบางอย่างเธอได้หายไปจากวงการเป็นปีแล้วด้วย ใช่แล้วเจียงปิงปิงและสามีของเธอหมางชิงร่วมกันก่อตั้งบริษัทม้ารายบันเทิงขึ้นมา ทั้งคู่มีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันโดยเจียนปิงปิงรับผิดชอบในการโปรโมทและการตลาดของศิลปินของพวกเขาในขณะที่หมาชิง คอยกำลังดูแลเรื่องเงินทุนอยู่เบื้องหลัง เนื่องจากม้ารายบันเทิงเติบโตขึ้นกว่าเดิมหมาชิงก็กลายเป็นพยองตนมากขึ้นเช่นกัน เขาเริ่มนอกใจเจียนปิงปิงถึงกับเลิกกับเจียนปิงปิงเพื่อไปอยู่กับเมียน้อยของเขา เจียนปิงปิงได้ยื่นฟ้องหย่าเมื่อเดือนที่แล้วและกำลังต่อสู้เพื่อสิทธิในบริษัทและสิทธิในการเลี้ยงดูลูกสาวของพวกเขา ไอ้ผู้ชายน่ารังเกียจเอ้ย แต่พี่ครับเจียนปิงปิงตอนนี้กำลังหมกมุ่นจากการกับเรื่องส่วนตัวและอาจจะไม่อยากเกี่ยวข้องกับเรื่องงานพี่มีแผนที่จะเอาเธอมาทำงานยังไงหรอครับ ตอนนี้เธอต้องการความช่วยเหลือพี่จะหาโอกาสเพื่อใกล้ชิดกับเธอ คุณผู้หญิงคะฉันเพิ่งพบว่าลิลลี่ลูกสาวของเจนปิงปิงอยู่โรงเรียนอนุบาลและห้องเดียวกันกับคุณชายน้อยค่ะหรอ ดูนี่สิคะ ว้าว เธอน่ารักมากเลย พรุ่งนี้เราไปรับจิ้วที่โรงเรียนกัน ไม่แน่ เราอาจจะได้เจอกับเจนปิงปิงก็ได้นะ เจนปิงปิงและจูเชียนเออร์ประสบกับอะไรบางอย่างที่คล้ายกัน ทั้งคู่ต่างก็เผชิญกับช่วงเวลาที่วิกฤตในช่วงชีวิตของพวกเขา ทำไมเราไม่จัดการทั้งสองเรื่องพร้อมกันเลยล่ะ เข้าร่วมการแสดง จูเชียนเออร์และสร้างคุ้นเคยกับเชียนปิงปิงคว้าโอกาสที่จะช่วยเหลือพวกเขาทั้งคู่ แบบนี้เฉินก็จะได้ทั้งชุดสำหรับออกรายการวาไรตี้และนายหน้าระดับท็อป บางทีเราอาจจะจัดหาคู่หมั้นกับจิ๋วได้ด้วยนะ <laughs> นี่คือเสียงของการวางแผนใช่ไหมนะ หรือเราแค่คิดไปเอง